เปียโนเขาไม่กินต้มปลาเขาไม่ชอบ เขาไม่กินต้มปลาครับ เป็นไงบ้างครับ FC ใครได้เสื้อแล้วนะครับใส่ถ่าย TikTok แท็กมาให้ดูหน่อยได้ไหม อยากรู้ว่าเป็นไงบ้างครับชอบไหมสาลี่สวัสดีจ้า ใครได้เสื้อแล้วนะครับฝากแท็กเปิดประตู ใครได้เสื้อแล้วนะครับ ฝากแท็ก มันจะคาวอ๋อ มันจะคาว อยากรู้ว่าเพราะอะไรอ่ะ ไม่แต่ว่าวันที่น้องรับปริญญาอยู่ไปถึงนะครับเพราะว่า มีถ่าย เหมือนต้องถ่าย อะไรวะ ถ่ายไตเติ้ลถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมั้ง แต่ว่าพอดีแบบว่าช่วง18 19อะไรเงี้ยมันลาได้ไง ลาได้ไงก็เลยแบบ นั่นก่อน ลืมต้มปลาเลยโม ลืม สุกแล้วนะ โอ้ยร้อนเว้ย อย่างนี้คือกิน ได้แล้วป่ะครับ เบาไฟก่อน อย่างนี้คือกิน ได้แล้วใช่ไหมครับ โอเคปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็ กินทั้งหม้อเลย แป๊บนึง กินทั้งหม้อเลย FC นี่ช้อนอยู่นี่ เอาจานมาก่อนจานรอง เดี๋ยวชิมให้เดี๋ยวชิมให้ เดี๋ยวชิมให้นะครับ มาไป ยกปลาไปชั้น2ก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวชิมโชว์ ไลฟ์ไม่นานมันไม่แจ้งเตือนใช่มัน อันนี้ที่ผมไลฟ์ TikTok เขาแจ้งเตือนให้ไหมอะ TikTok แจ้งเตือนไหมครับ FC อยากรู้ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวหก เราจะโมโหตัวเองอีก บีบกาแฟ ถือน้ำจิ้มไปก่อน โอเค แป๊บนึงนะครับ FC ผมถือน้ำจิ้มอยู่เดี๋ยวมันจะหก เดี๋ยวหกแล้วผมจะโมโหตัวเองอีกเพราะว่าแม่บ้านยังไม่มา ต้องเช็ดเองอีก แป๊บนึงนะผมเดินช้านิดนึงผมถือน้ำจิ้ม แป๊บนึง โอ้ย ไลฟ์สร้างความลำบากไหมเนี่ยแป๊บนึง ค่อยๆเดินถือน้ำจิ้มอยู่นะครับน้ำจิ้มมันเยอะ3-4 อันนะ มาแล้ว มา ปึ๊บวาง โอเค จานขยับไปนี่ ดู พร้อม FC สวัสดีครับ จริงเหรอต้องไลฟ์แบบเป็นชั่วโมงเลยครับถึงจะแจ้งเตือน ทำเองครับใช่ครับ นี่ น้ำจิ้มนะครับมี3แบบนะครับเขาให้มานะครับ มีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ข้าว จากฟูจิ20 บาท พริกสดขอฟรี แกะข้าวก่อน ใส่พริกสดลงไปดู ดูโอ้โห พริกสด ดูนะครับ นี่20 บาทข้าวนะครับต้มปลา ชิมต้มปลาก่อนไม่รู้คาวว่ะ โอ้ยเฮียร้อน ดู น้ำซุปก่อนนะครับน้ำซุป อร่อยนะไม่คาวนะน้ำซุปนะ ลองเนื้อปลาก่อนนะครับเนื้อปลา ก่อนนะครับ ก็อร่อยแต่คาวกว่าวันแรกนิดนึงอะ วันแรกไม่คาวเท่านี้นะครับนี่ผ่านไป 2-3 วันนะ ก็เลยคาวขึ้นนิดนึงเดี๋ยวราดน้ำจิ้มมันคงหายอ่ะ ร่อย ร่อยครับปีบ้าว FC กินข้าวยังครับ กินข้าวกันยังครับ FC ใช่ครับ กินกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับไม่คาวเลย ซีฟู้ดด้วยซีฟู้ดก็มี ซีฟู้ด นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด ซีฟู้ด เดี๋ยววันนี้กินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะไปทำงานนะครับ เป็นงานของ FC Mobile นะครับที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ได้รับเสื้อแล้วนะครับใครได้เสื้อแล้ว ฝาก ถ่ายลง TikTok ให้หน่อยนะครับอยากรู้ว่าสวยไหมครับ นี่ครับซีฟู้ดก็อร่อย ต้มปลานะครับ กินต้มปลานะครับ FC มาทักทายนะครับ FC ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะเดี๋ยวกินข้าวก่อน บ๊ายบาย